เสียสละสิ เป็นอาจารย์นะมีโอกาสต่อหน้านี่ส่งให้คนอื่นเลยทำมาแล้ว จาคะคือเสียสละโอกาสที่จะได้ที่จะมีที่จะเป็น มาวัดอยู่ใกล้อาจารย์มีโอกาสเลือกก่อนใครทำได้ไหมจาคะได้ไหม เสียสละได้ไหม มีคนมาเลือกก่อนอะไรอยู่ใกล้อาจารย์มาวัดทุกวันอาจารย์ให้คนนั้นเลือกก่อนได้ยังไง เห็นไหมเห็นกิเลสตัวเองไหม ถ้าลูกศิษย์พระอาจารย์ทำได้พุทธบริษัทคนที่อยู่ใกล้อาจารย์เสียสละได้อาจารย์จะภูมิใจมาก แล้วก็เชื่อว่าเขาไม่ขาด อารมณ์เขาไม่ขาดไงทำให้ได้สิตัวนี้มันยิ่งกว่าการให้ทานนะ คือเสียสละโอกาสที่จะได้ที่จะมีที่จะเป็นส่งต่อ รู้ทั้งรู้ว่าคนนั้นเขาก็มีเยอะนะแต่ที่เขาได้ไปเขาไปเพิ่มโลภะจิต มีโอกาสใครขาดแล้วจะเอาสงค่อยมาบอกพระอาจารย์อันนี้คือวิธีคิดนะอันนี้คือเรื่องใกล้ตัวไม่ใช่พูดธรรมะห่างไกลแต่ ใกล้ๆวุ่นวายอยู่นะ อยากให้ทุกคนปลอดโปร่งโล่งสบายกับที่นี่กับทุกๆที่ อย่ามีโลภะโทสะโมหะเป็นผู้ให้เป็นผู้เบาบางเบิกบานสบายบุญมันจะเกิดพอบุญเกิดจะทำสิ่งใดกุศลก็เจริญงอกงาม ปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีเล็กมีน้อยจำคำพระอาจารย์เอาไว้ ยิ่งให้ยิ่งมีเหลือ ยิ่งเอื้อเฟื้อยิ่งมีเยอะ เป็นคนให้แล้วเราจะเบาคิดแต่จะเอาจะได้จะมีจะเป็นแล้วมันจะหนัก อย่างน้อยก็หนักในอารมณ์และรับรองกิเลสมันก็มีเล่ห์เหลี่ยมมันไม่เข้าเป้าหรอก มันไม่ได้ตามที่เราตั้งไว้หรอก มันจะหลอกล่ออยู่ตรงนั้นแหละ พอเราไม่เอามันก็จะมาล่อพอคิดจะได้จะมีมันก็วิ่งหายไปอันนี้แหละคือวิถีของกิเลส สละไปเลยจาคะไปเลยมันทำอะไรเราไม่ได้ สละโอกาสที่ควรจะได้พระอาจารย์ได้รับของถวายสิ่งดีๆเนี่ยได้รับปุ๊บเนี่ยมองหาผู้ที่จะให้ก่อนเลยครูบาอาจารย์รูปไหนองค์ไหนเนาะที่เราจะส่งต่อ เขาให้เรามาญาติโยมให้เราความบริสุทธิ์ให้ด้วยศรัทธาเรารับ ขอให้เป็นบุญแก่คนนั้นให้ของละเอียดปาณีตเราส่งต่อเขาได้สองต่ออาจารย์ก็ได้ทานอีกหลายๆอย่างที่อาจารย์เสียสละด้วยความเด็ดขาดและเกิดขึ้นใน3วัน5วัน7วัน ไม่ได้หวังผลนะ แต่มันจะได้ยิ่งกว่าได้คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้จิตที่เสียสละคือจาคะ มันจะเกิดแล้วเราจะชิน บุญกุศลเนี่ยเขาก็มีชีวิตในการพัฒนา ฝึกให้ฝึกให้ฝึกให้ทานเราก็จะไม่เสียดาย ฝึกจาคะฝึกจาคะ ให้สิ่งละเอียดละเอียดไปเรื่อยเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยไปเรื่อย จริงๆ